น้ำเชี่ยวมากครับตรงนี้โซนหนองจิกนะครับ
ระวังนะคะระวังผอเชิญค่ะ
มีนักเรียนเบญจมะของเรานะครับ
มไหนนี่ม
ประสบภัยนะครับ ต้องมาพักพิงที่มัสยิด
6แล้วใช่ไหม
นะครับม.6 มาเลยครับมาเลยครับลูก
เป็นหนุ่มไหมอะลูก
มารับ
ผออยู่ไหนผอรองอยู่ไหน
ยา ไม่มีครับ
ไงผออยู่นี่ค่ะนี่ไงผอ
<laughs> ผอนะครับ หมอนทองของเราเป็นชะนีครับ
ชะนีค่ะชะนีทางนี้ค่ะ
<laughs> ชะนี การยาวเราไม่ใช่โรงเรียนหมอนทองวิทยานะครับ เราเป็นจมะนะครับ
ถ่ายเลยถ่ายเลยเร็ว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 
นะครับ ผอมามอบแล้วนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราลงนะครับ น้ำเชี่ยวมาก ใช่ไหมน้ำใจ มีเนี่ยสีเหลืองด้วย พร้อมรบ นะครับ อันนี้คือผู้ประสบภัยอีกหนึ่งคนนะครับ ผู้ประสบภัยที่เราต้องช่วย <laughs> นะครับ อันนี้คือบ้านคุณครูเราเองนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โอ้น้ำท่วมหนักนะครับ ปีนี้ หนักมากครับ ใช่ไหมครับหนูไอซ์หนักไหมปีนี้
ลึกมากครูเอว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 
ลึกมาก ระดับ
ด้านใน
ถ้าลงตรงนู้นเอวนะครับ นะครับ